สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะจากช่อง Mama Bear Studio ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง แต่คลิปนี้เราไม่ได้มาเมาส์หนังกันนะคะ ถ้าใครอยากฟังเมาส์หนังไปดูได้นะคะ มีรีวิว The Quiet Place 2 แล้วก็คนเรียกผี 3 ไปดูกันได้ แต่วันนี้เราจะมาเมาส์โลกินะคะคำเตือนอันนี้จะ spoil นะคะ เพราะว่าอย่างคลิปตอนแรกเนี่ยพี่ออมมีพูดแบบไม่ spoil ไปด้วยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยขอเมาส์ไปเลยดีกว่านะคะ ในตอนนี้เนี่ย The Variant นะคะ เริ่มตอนมาไม่นานนะคะ เราก็ได้เห็นว่ามี agent คนหนึ่งค่ะ ถูกโลกิอีกตัวหนึ่งลักพาตัวไป ในฉากนี้เองเนี่ยก็เปิดเพลงด้วยนะ ซึ่งหลายๆคนเมื่อวานพี่ออมไลฟ์ใช่ไหมคนก็คอมเมนต์มาว่าไอฉากต่อสู้เนี่ยทำให้นึกถึง The Umbrella Academy นะคะ แต่จริงๆ ฉากไอการต่อสู้ เราก็ได้เห็นความสามารถของโลกิอีกเวอร์ชันหนึ่งด้วยนะ คือเขาสามารถแบบเหมือนไปสิงร่างนะคะ ดูออกจะเป็นจิตสัมผัสเล็กน้อย คือใครไปแตะแล้วเนี่ย เหมือนกับโลกิสามารถครอบงำคนคนนั้นได้เลยนะคะ แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัว variant ต่างๆ ด้วย เห็นกันหลายเวอร์ชั่นเลยอะได้ส่องกันดูบ้างหรือเปล่าคะ มีบางเวอร์ชั่นด้วยนะ เป็นนักปั่นจักรยานด้วยนะคะ จะต้องมีอันนี้ด้วยไหม wristband โลกินะคะ นี่ก็มีหลายเวอร์ชันอันนี้ก็ดูมีหนวดด้วยนะ เวอร์ชันนี้ออกแนวไวกิ้งนะคะ ดูอันนี้นะคะ ใช่เวอร์ชันพี่ฮักหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ทำไมมีแบบมี shoulder pad อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่อันเนี้ยส่วนตัวนะ พี่ออมพอจะเดาออกอยู่แล้วว่าไอ้โลกิที่เราได้เจอน่าจะเป็นผู้หญิงใช่ไหมล่ะ อันนี้น่าจะเป็นความผิดของพี่ออมเอง ที่รู้สึกว่าเราดูพวกภาพเบื้องหลังมากเกินไปนะคะ Thank you คุณ 22 no love นะคะ ส่วนคุณ PK PPK นะบอกว่าแอบคิดว่าเป็น Enchantress เหมือนกัน ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นโลกินะ แต่เรายังไม่รู้ว่าใช่โลกิหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะสับขาหลอกกันหรือเปล่านะคะ แต่พี่ออมก็ไม่อยากจะแบบคิดมากเกิน กลัวจะได้กินแกงอีกนะคะ มีคนบอกคิดว่าเป็นผู้หญิงแต่แรกพอพี่ออม oops sorry ภาพเบื้องหลังอะไรเยอะไง แล้วคือผู้หญิงใส่ชุดเขียวเนี่ย คือมันยังไงก็น่าจะเป็นแบบ Lady Loki ใช่ไหม ก็สรุปนะคะ ก็มานะคะทำไมโลกิคนนี้ถึงรู้ระบบของ TVA อย่างดีอะครับ เออจริง เขาน่าจะต้องแบบรบกับ TVA มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะคะ ข้อมูลที่เขาพยายามที่จะให้ตัวโลกิไป research แล้วโลกิก็น่ารักมากค่ะ เหมือนเด็กเลยอะ นอนหลับนะคะแล้วพี่ออมชอบนะมี moment ที่แบบไปจุจุชาวบ้านด้วยนะคะ คือแต่จะเห็นว่าไอ้ข้อมูลอะไรต่างๆที่เราได้มาหรือว่าข้อมูลที่โลกิไปขอเองก็ตามเนี่ยเขาอยากรู้เลยว่า TVA เกิดมาได้ยังไงเกี่ยวกับพวก Time Keeper อะไรต่างๆแล้วเขาก็บอกนะคะเจ๊คนนี้นะคะเจ๊ก็บอกนั่นมันเป็นความลับนะคะ those are classified ไม่ยอมบอกเลยคือไม่รู้ว่าข้อมูลอันนี้มันถูกปกปิดใช่ไหมปกปิดเฉพาะกับโลกิคนเดียวเพราะโลกิเป็น variant หรือเปล่าหรือว่าปกปิดกับทุกคนเลยทางบ้านคิดว่าเราจะได้เห็น Three Times Keeper หรือเปล่าหรือว่าจะเป็นตัวอื่นนะคะลองคอมเมนต์กันคือหลายคนก็คาดเดาไปแล้วว่าน่าจะเป็นแคงนะคะเพราะเขาประกาศ cast ของ Ant-Man ภาค 3 เอาไว้แล้วว่าแคงจะมาด้วยก็เลยเดาๆกันแล้วแถมอีกอย่างหนึ่ง ผู้พิพากษาคนนี้นะคะเหมือนกับใน comic อ่ะ โอ้โหแมว ได้เห็นแมว turn บนประตูไหมคะผู้พิพากษาคนนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นแฟนอยู่กับแคงด้วยใช่ไหมหลายคนก็เลยแบบมีความเอ๊ะเอ๊ะนะคะว่า TVA เนี่ยต้นกำเนิดอะไรของมันเองมันน่าจะมีอะไรบางอย่างแอบซ่อนอยู่นะคะ By the way นักแสดงคนนี้นะคะคุณกูกูนะคะเขาเล่นในเรื่อง Black Mirror ตอน San Junipero อะไรประมาณนี้ แนะนำให้ไปดูกันนะคะตอนนั้นเบาๆซึ่งปกติ Black Mirror จะหนักใช่ไหมไปดูกันได้นะคะดูได้ตอนเดียวเพราะว่ามันไม่ค่อยต่อเนื่องกันเท่าไหร่ถ้าใครสนใจไปดูกันได้นะคะแต่พี่ออมว่านางเองเนี่ย น่าจะเป็นคนที่รู้ความลับของ TVA เธอควรจะที่จะเป็นคนที่ บอกได้อะว่ามีอยู่จริงไหมในซีนนี้เองนะคะเราเห็น โมเบียสคุยกันด้วยแบบพูดถึง Time Keeper แล้วเหมือนกับนางก็พยายามจะแบบเลี่ยงบาลีอ่ะเขาก็ดูแลอยู่สนใจเรื่องนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่ออมว่านางอาจจะ ขี้โม้นะคะเรามาไล่กันอีกนิดนะคะไล่กันต่อคือพอโลกิเนี่ย research เรื่องของใครไม่ได้นะคะเขาให้แค่ research เรื่องของตัวเองแล้วมันมีฉากที่พี่ออมแบบซึ้งใจอีกแล้วอะตัวของ Disney Plus เองเนี่ยปล่อยซีรีส์มาคือชอบขยี้อารมณ์ของตัวละครที่เรารักนะคะเขาก็ได้ไฟล์ของตัวเองแล้วก็รู้เรื่องราว Ragnarok เป็นการทำลายล้างดาวเคราะห์นะคะเขาบอกว่า Civilization เนี่ย พังไปเลยนะคะเมืองมันพังวัฒนธรรมเขาก็พังอ่ะต่อให้คนยังเหลืออยู่บ้างคือแต่เขาก็ย้ายไปเมืองใหม่ไงมันก็ต้องไปเริ่มวัฒนธรรมเป็นแบบ เป็น New Asgard นึกออกไหมน่าสงสารมากนะคะแล้วนักแสดงเองนะพี่ทอมเนี่ยนะคะแสดงดีมากค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขายังไม่ได้มีการ ใช้พูดภาษาลาตินด้วยนะคะ ซึ่งโลกิถึงแม้ว่าจะเห็นเล่นๆอย่างเงี้ยเขาก็ฉลาดเหมือนกัน สามารถ work out ได้คิดได้นะคะ เอามาเปรียบเปยว่าแอสการ์ดเนี่ยกลายเป็นสลัดถูกไหมและฉากนี้เห็นว่าหลายๆคนชอบนะคะ คือโลกิคิดว่าถ้ามันมีเหตุการณ์ที่เหตุการณ์โลกแตก หรือว่าเหตุการณ์ทำลายล้างอย่างยิ่งใหญ่เนี่ย ถ้ามีตัว variant ที่ไหนโผล่ไปเนี่ย มันก็จะไม่ส่งผลกระทบอะไร เพราะฉะนั้นการที่เขาโผล่ไปนะคะคนไปอีกคืออะไรวะ volcano ใช่ไหม เขาก็ออกไปทำอะไรวุ่นวาย แต่ว่ามันก็ไม่มีผลกระทบต่อไทม์ไลน์นะคะ แต่พี่ออมชอบนะฉากที่เขาเดินทางไปอย่างโลกอนาคตนะคะ ไปที่ห้างแห่งหนึ่ง ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเราก็ได้เห็นโลกิได้ใช้ magic แล้ว เพราะอยู่ใน TVA ใช่ไหม ใช้อะไรไม่ได้นะคะ อันนี้เขาก็ ใช้ magic ให้เป็นประโยชน์มากค่ะ เป็นเป่าแห้งนะคะ พี่โลกิของเราเดินเปียกๆไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวผมไม่เดี๋ยวไม่หล่อนะคะ แล้วก็ได้เจอกับจิตสัมผัสของเลดี้โลกิด้วยที่ไปเข้าสิงชาวบ้านชาวเมือง ซึ่งก็มีการแบบต่อสู้กัน แต่ในการต่อสู้นะพี่อมก็รู้สึกว่าแบบ อยากให้โลกิสู้ได้มากกว่านี้เหมือนกันนะคะ รู้สึกว่าโดนซัดซะยับเลยนะคะ คุณอินทัสบอกข้ามไปตั้ง 2050 นึกว่าจะได้เห็นมากกว่านี้ พี่อมว่าเวลาข้ามไปไทม์ไลน์อ่ะ คือก่อนที่ซีรีส์จะออกพี่อมก็คิดว่าเราน่าจะได้เห็นหลายๆแบบในหลายๆไทม์ไลน์เยอะแยะใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะมันเห็นแป๊บเดียว ย้อนไปในตอน DB Cooper นึกออกไหมพี่อมนึกว่าจะเป็นแบบตอนหนึ่งเลยเกี่ยวกับ DB Cooper แต่คือไม่ใช่ มันก็ตัดมาแค่แวบๆเดียวกลายเป็นว่าพนันเล่นกับพี่ทอเฉยๆ เพราะฉะนั้นเวลามันแวบไปที่ไหนนะคะพี่อมก็คาดว่าเราคงไม่ได้เห็นอะไร เยอะมากมาย แต่คิดว่าตอนหน้าน่าจะ มีอะไรหนักหนาสาหัสที่เราได้เห็นนะคะ จากภาพโปรโมทนะคะ แล้วในการ transfer ตัว Lady Loki มาต่างๆเนี่ยที่ควบคุมจิตใจอะนะ ตัวพี่เจค่ะ พอมาเข้าพี่เจนะ ตลกมาก คือความเป็นโลกินะคะ ก็จะต้องมีการแบบ ยิ้มหวานแบบนี้นะคะ ทีนี้มาพูดถึง moment นี้ดีกว่า เปิดเผยมาแล้วค่ะว่าเป็น Lady Loki นะคะ สังเกตว่าเขาหักด้วยนะคะ ขัดใจอยู่อย่างเดียว คือเพราะความที่นางผมบลอนด์แล้วพี่อมก็เลยรู้สึกว่าแบบ ใช่โลกิหรือเปล่า หรือเขาอาจจะแบบ merge ตัวละครอื่นมาด้วย อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ในคอมเมนต์พี่อมก็เห็นแวบๆใช่ไหมบอกว่าเป็น Enchantress หรือเปล่านะคะ แล้วทำไมจะต้องมานั่งอยู่ตรงเมาส์ตรงอะไรด้วยล่ะจ๊ะตัวเนี้ย น้องเจ้านายนะคะ มาถึงก็เกี้ยวกาด มีคนบอกว่าโลกิผู้หญิงไม่ค่อยเท่นะคะพี่อมว่าชุดมันไม่อลังการด้วยแหละเพราะว่าชุดเลดี้โลกิเองพี่อมมีภาพใน comic ป่ะเดี๋ยวลองเปิดดู แต่ดูอันนี้เองนะคะดูธรรมดามากอะชุดมันต้องแบบเป็น fur ผมจะต้องแบบดำขลับดำมันอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกแปลกๆไปเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ต้องดูไปเพราะนางเนี่ยนางออกมาน้อยมากนะคะโผล่มาแบบว่าโอ้เปิดเผยฉันเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีการวางแผนที่หลายๆคนบอกว่าดูเหมือนนางรู้ ตื้นลึกหนาบางของ TVA ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเพราะนางแบบทั้งจับ agent ใช่ไหมไอตอนจับ agent น่ะตอนที่ เจอ agent แล้วนะคะ agent ก็บอกว่ามันมีอยู่จริงอะไรสักอย่างอ่ะคือเราไม่รู้ว่าตัวเลดี้โลกิอ่ะเปิดเผยอะไรให้นางรู้หรือเปล่านะคะแล้วเลดี้โลกิเองคือเขาก็วางแผนมานานมากใช่ไหมเราเห็นเขาตามเก็บพวกเครื่อง reset นะคะแล้วเขาก็เอามาตั้งแบบเต็มเลยเปิดแบบ Time Portal แล้วก็ฟรืดค่ะไปหย่อนในหลายๆไทม์ไลน์นะคะซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็ทำให้พี่โลกิของเราต้องแบบต้องคิดตัดสินใจแล้วฉันจะเอายังไงดีใช่ไหม ตัวของโมเบียสก็มาแล้ว แต่ในที่สุดนะคะพี่โลกิของเราก็ข้าม portal ไป แล้วเราก็เห็นว่าไทม์ไลน์นะคะไทม์ไลน์ Sacred Timeline ไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์อันนี้ดูสิแตกกระจายไปทั่วเลยค่ะมีไปหลายที่มากนะคะลองดูนะมีไปที่วอร์เมียด้วยนะคะไปแอสการ์ดด้วยนะคะไปฮาร่านี่สุดเมืองครีใช่ไหม แซนด้าก็ไปนะคะเมืองที่เราเห็นในการเดียนอะ มีไปไชน่าไม่เห็นมีมาเมืองไทยเลยนะมีไปที่อีโก้ด้วยนะคะสาขาก็มีดูสิหลายที่เลยนะคะป่วนเลยแล้วเราก็เห็นนะว่าเหล่า agent ทั้งหลายเนี่ยก็ deploy เหมือนกับ ต้องส่งออกไปในหลายๆไทม์ไลน์เนี่ยพี่อมก็ไม่รู้ว่าตัวของ TVA เองจะมีคนแบบปกป้องหรือเปล่ามันเป็นแผนอะไรของ Lady Loki นะคะแล้วอันนี้ก็ตัดจบแบบขัดใจมากเลยกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยนะคะกำลังแวบมิติไปเลย คืออยากให้มันแบบ <laughs> จริงๆอยากดูรวดเดียวจบเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าดูรวดเดียวจบเราก็มาเมาส์กันไม่ได้ใช่ไหมทางบ้านคิดยังไงกันบ้างกับตอนนี้คะถูกใจหรือเปล่ามีคนบอกไปวอร์เมียย้อนเวลาให้แบล็กวิโดว์จริงๆอ่ะมันมีภาพที่เขาแบบ นั่งอยู่คู่กันใช่ไหมแต่น่าจะเป็น Lady Loki ดาวม่วงๆอ่ะ รู้สึกว่าน่าจะเป็นตอนต่อไปนะคะไม่แน่ใจนะแต่ว่าในภาพโปรโมเนี่ยมันก็มีอยู่นะคะเดี๋ยวต้องกลับไปดูภาพของนางก่อนว่าผมขนาดไหน ผมได้ไหมนะคะ ไหนส่องดิ เออ คงเป็นนางแหละ พี่ออมว่า แต่พอเนื่องจากมันแบบเห็นดาวม่วงๆ แล้วก็นึก Black Widow อย่างเดียวเลยนะคะ บัวไทยต้มนะคะ บอกซิลวี่ Enchantress เป็น The Eternal ใช่ไหมเอ่ย พี่ออมไม่แน่ใจนะคะ แต่พูดถึงซิลวี่เนี่ย มันจะมีฉากหนึ่งที่เขาเห็นแบบภาพโปรไฟล์อะ แล้วเขาบอกว่าคนนี้ชื่อซิลวี่นะคะ แล้วในเสียงนักพากย์เครดิตอะของภาษาอื่นเขาก็บอกว่าตัวละครนี้นะคะ ชื่อซิลวี่ด้วย แต่แบบพี่ออมก็นึกถึงตอนที่เราได้ดู Quicksilver โผล่มาแล้วซับไตเติลเขียนว่า Quicksilver ของ Fox อะไรอย่างเงี้ย แล้วสุดท้ายเราก็โดนแกล้งนะคะ ก็เลยไม่อยากไปคิดเยอะ <laughs> แต่สามารถเป็นไปได้นะเขาอาจจะ merge ตัวละครรวมกันนะคะ เพราะตัวละครนี้เขาก็บอกเองว่าเขาไม่ชอบเขาไม่อยากให้โลกิเรียกเขาว่าโลกินะคะ ก็ต้องดูว่าเป็นเหตุผลอะไรนะ แต่สำหรับเวอร์ชั่นนี้นะ พี่ออมอยากเห็นในตอนต่อๆไปนะคะสำหรับนางเองเนี่ย อยากให้อัปเกรดเครื่องแบบนิดนึง ส่วนตัวคิดว่ามันยังไม่อลังพอนะคะ อยากให้เห็นความแบบอลังมากกว่านี้อะไรแบบนี้ ดูสิ อันนี้ยังดูแบบโอ้จัดเต็มดูเป็นนางพญานะคะ คุณนายแอมซันชายบอกว่ามิสมินิทอาจจะเป็น last boss นะคะ น่าจะพูดแซว แต่คิดว่าดีไม่ดีเราอาจจะได้เห็นนางก็ได้นะ เพราะเห็นไหมนางสามารถแบบจ้ำออกมาได้นะคะ แล้วโลกิก็ถามด้วยแบบเธอสรุปเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีตัวตนจริงไหม แล้วเธอก็แบบ พูดกำกวมกำกวมนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเป็นช่วงโบนัสนะคะ ขอขึ้นคำว่าโบนัสก่อนนะคะ Lady Comic ครั้งแรกเป็นการจุติร่างใหม่ หลังจากเหตุการณ์รักนรกครับ แต่จริงๆร่างนี้จะเป็นร่างของ Lady Sif นะคะ thank you มากๆเลย แต่ Lady Sif อ่ะ มีภาพในกองถ่ายแวบๆมาแล้วนะคะ คือเขาอาจจะเก็บ Lady Sif ไว้ไปเล่น storyline อื่นนะคะ เพราะนางเหมือนโดน sideline มานานใช่ไหม อย่างน้อยก็ได้กลับมาในทอนะคะ ภาค 4 special มากค่ะพี่ทอนะคะ MCU จะเป็น MCM Marvel Cinematic Multiverse ในเฟส 4 ไหมครับ แต่อันนี้มีสิทธิ์ที่จะให้ไปถึงเลยนะ เพราะว่าในเรื่องนี้เขาเน้นมากคำว่า Multiversal War ไอ้คำต่างๆที่เขาพูดแบบ Danger Multiverse แล้วก็บอกว่ามันจะนำพาไปสู่ความบ้าคลั่งอะในความ madness นะคะ ปูมาเลยค่ะ ปูกันไปเรื่อยๆ ขายกันไปเรื่อยๆ นะคะ รออยู่ Multiverse of Madness จะเป็นยังไง มีคนบอก Secret War ต้องมาแล้ว Secret War คิดว่าจะได้ดูกันเราอายุเท่าไหร่อ่ะ อีกกี่ปีต่อไป <laughs> ถ้าอันนั้นมันใหญ่มากเลยนะ พี่อมว่าเขาน่าจะเก็บไว้ให้เป็นแบบ special นะคะ พี่อมว่าเขาสามารถทำเป็น option ได้อะคือตอนนี้ก็เลือกได้ว่า จะเล่นหรือเปล่านะคะ มันใช่ถึงเวลาหรือยังแต่ดูภาพนี้สิ จริงๆอยากให้โลกิได้ไปโผล่ในหนังอีกนะ ไม่รู้ว่าจะได้โผล่ไปหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเขาได้ทั้งซีรีส์แล้วแล้วยังได้ซีซั่น2อีกอะ คือถ้าไม่โผล่ไปก็ไม่แปลกใจนะ แต่ถ้าโผล่มาเนี่ย มันต้อง อลังการแน่ๆนะคะ อ่ะภาพนี้ Secret War นี่ค่ะ รออีกสักอีก10 ปีหน้าอย่างเงี้ยเหรอ เผื่อจะได้ดูนะคะ นึกถึง TVA แล้วเหมือน ทำไม TVA ย้อนเวลามาไม่เปลี่ยนชุดให้เข้ากับยุคสมัยหน่อยนะคะ เขาจะ reset timeline อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้อง แคร์ในแง่มุมว่าเราจะต้องเป็น มันไม่ใช่ co-verse อ่ะ มันไม่ใช่งาน co-verse พอเสร็จแล้วก็เอาเครื่อง reset วางก็ nothing else matter นะคะ ไหนไหนเปิดภาพพี่ทอมพูดลาตินซิไอฉากนี้นะ หลายคนก็แบบนึกว่า เฮ้ยจะไปอยู่ในแบบเหตุการณ์สำคัญลาวาเยอะไป มาแวบๆนะคะ เพราะฉะนั้นไอที่เราเห็นแตกๆอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่มีไปเจาะจงใน ไทม์ไลน์อันไหนเป็นพิเศษก็ได้นะคะ แต่พี่ออมแบบสงสัยอยู่นิดนึง คือถ้าเหตุการณ์อ่ะ คือดูแล้วอ่ะ เหตุการณ์มันป่วนสุดๆอ่ะ ไฟกี้บอกนะคะว่า ถ้าเราจะดูหนังหลัก โดยไม่ดูซีรีส์เราควรที่จะต้องดูรู้เรื่อง แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบแตกสลายของไทม์ไลน์หลักเองเนี่ย มันต้องกระทบหนังแบบเยอะมากอ่ะ มันก็จะไม่ตรงกับที่แบบไฟกี้พูดไว้นะคะ เพราะจริงๆอ่ะอย่างของวานด้าเองหรือของแซมบักเองอ่ะ มันก็มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนกันใช่ไหมวานด้าได้เครื่องแบบเป็นสกาเลตวิชฟาลคอนเป็นกัปตันอเมริกา แต่ว่ามันก็เหมือนกับเลื่อนยศให้เขาอะใน2ซีรีส์ที่ผ่านมานะ แต่ไม่รู้ว่าอันเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วมันจะกระทบจริงแค่ไหนนะคะ ก็โอเค คลิปนี้นะคะพี่อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาดูกันถึงท้ายคลิปนะคะ ขอบคุณคุณฮามาดะด้วยนะคะ ที่เป็น superfan ขอบคุณคุณ 22 No Love นะคะ ที่ donate มา I love you ค่ะ แล้วเรามาเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ กับโลกิตอน 3 นะคะ เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ มันมี 6 ตอน คลิปนี้ไปก่อนค่ะ คิดยังไงอย่าลืมคอมเมนต์นะ Love you ค่ะ bye.